สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับแกะกล่อง อี พี สาม นะคะ พัสดุในคลิปนี้เนี่ยเป็นของที่เราพรีตั้งแต่ปีที่แล้ว แล้วก็เริ่มทยอยมาส่งตั้งแต่ธันวาคมปีที่แล้วจนถึงมกราคมปีนี้นะคะ ตอนแรกก็ว่าจะถ่ายคลิปแกะกล่อง อี พี ที่สามเนี่ยตอนสิ้นปีแล้วก็ลงคลิปตอนสิ้นปีแต่ปรากฏว่าช่วงนั้นเนี่ยเราค่อนข้างยุ่งนะก็เลยเก็บรวบรวมมาแกะในคลิปนี้ดีกว่า ซึ่งก็ได้ทั้งหมดแปดกล่องกับอีกสองถุงนะคะ รวมแล้วก็เป็นพัสดุทั้งหมดสิบชิ้น โอเคนั้นเราไปเริ่มแกะกล่องแรกกันเลย สภาพกล่องแรกนี่ยับเยินมาเลยนะคะ ตอนแกะนี่ลุ้นมากๆเลยว่าของข้างในจะเสียหายหรือเปล่า แต่ปรากฏว่าก็ปลอดภัยดีนะคะ และนี่ก็คือจิบิไดคัตของแถมของเรื่องวิธีการปราบผีที่ถูกต้อง เรื่องนี้เนี่ยตัดสินใจพีมาเพราะว่าภาพปกล้วนๆเลยนะคะ เนื้อเรื่องเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าเป็นยังไง ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเขาจะขายนิยายพร้อมกับการ์ตูนพร้อมกันเลยนะคะ ซิลมาคู่กันแบบนี้เลย ข้างหลังคือการ์ตูนนะคะที่เป็นเล่มบางๆ ชอบภาพอะไรอย่างนี้มากๆเลยนะ อ่าชิ้นที่สอง ชิ้นที่สองก็คือแฟ้มคดีกรมปราบปีศาจเล่มสองนั่นเอง ซึ่งเล่มแรกเนี่ยเรายังไม่ได้อ่านเลยนะ แล้วก็ได้ของแถมเป็นที่คั่นของนายอินด้วย ต่อไปชิ้นที่สาม ชิ้นที่สามนี่มาค่อนข้างงงๆนะ คือปากถุงเนี่ยมันไม่ได้ถูกปิดสนิทอะกาวมันแปะอยู่ที่บับเบิ้ลนะคะ ซึ่งตอนแรกอะตอนที่รับมาใจหายมากๆเลยนะ เรากลัวหนังสือเราหาย แต่ปรากฏว่าน้องก็มาถึงมือเราอย่างปลอดภัย เมื่อผมเป็นเจ้าของคฤหาสน์สยองขวัญเล่มเจ็ดแล้ว ตอนนี้กำลังรอเล่มแปดเลยว่าเมื่อไหร่จะเปิดให้พี กล่องต่อไปแค่เห็นชื่อร้าน Hunter ก็รู้แล้วนะคะว่าข้างในคืออะไร ร้าน Hunter นี่เขาจะเปิดรับพีพวกโมเดล figure อะไรอย่างนี้นะคะ นอกจาก figure พวกอนิเมะอะไรอย่างนี้ เอ่อ figure ซีรีส์เขาก็รับพีนะ อย่างเรื่องปรมาจารย์เนี่ย เราก็มีพีกับเขาเหมือนกัน ตอนแกะ bubble เนี่ยมือสั่นมากๆเลยนะ เพราะว่าพวกโมเดล figure เนี่ย แม้แต่กล่องเนี่ยก็มีมูลค่านะคะ ก็คือเผื่อไว้ขายต่อนั่นเอง พอแกะออกมาแล้วก็คือน้องดอยสามีแห่งชาตินั่นเอง ท่านรีไว สวยงามมากๆเลยทุกคน นี่คือพีตั้งแต่ปีที่แล้ว เพิ่งจะได้ของเมื่อเดือนนี้เองนะคะ ต้องบอกว่าร้านนี้ไม่เคยทำให้เราผิดหวังเลยนะ คือกล่องอะมาส่งคมทุกรอบนะคะ ไม่มีบุบสลาย ไม่มีรอยตรงไหนเลย ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นร้านประจำร้านโปรดไปแล้ว มาที่กล่องต่อไป จากชื่อร้านบนกล่องนี้รู้เลยนะคะว่าเป็นหนังสือจากสำนักพิมพ์โรสแน่ๆ และนี่ก็คือที่คั่นแถมพิเศษนะคะ เมื่อซื้อถึงยอด หนังสือที่พีมาก็คือฮัสกี้หน้าโง่กับอาจารย์แมวเหมียวขาวของเขาเอง ซึ่งเล่มนี้เนี่ยเป็นเล่มที่เก้าแล้วนะคะ เล่มที่สิบพร้อมบล็อกเนี่ยเราพีไปแล้วนะ แต่ว่าจำไม่ได้เหมือนกันว่าส่งเมื่อไหร่ อ่าและตามธรรมเนียมของหนังสือนิยายบ้านเราก็คือต้องกรีดซีลด้านล่างเพื่อเช็คของแถมข้างในเล่ม น่ารักมากๆเลยทุกคน ก่อนหน้านี้คือลืมแกะเช็คของแถมข้างในเล่มกรมปราบปีศาจไปนะคะ ก็เลยย้อนกลับมาแกะนิดนึง ตอนแหวกนี่ต้องระวังมากๆเลยนะ เดี๋ยวกระดาษจะขาดเอาได้ กล่องต่อไปกล่องนี้คือเบาหวิวเลยนะคะ เห็นชื่อร้านที่แปะอยู่บนหน้ากล่องนี่ก็รู้เลยว่าพีอะไรมา ซึ่งร้านนี้ถ้าทุกคนไปย้อนดูตั้งแต่คลิปแกะกล่องคลิปแรกเนี่ยจะเห็นว่าเราก็ได้รับโปสการ์ดลายนี้เหมือนกันนะ จากร้านเดียวกันเลย เหมือนว่าร้านเขาจะมีของแถมอยู่แค่แบบเดียวนะคะ พร้อมกับการ์ดเอ่อ Happy New Year และนี่ก็คือของที่เราพีมา standee หลานจ้านกับเวยอิงนั่นเอง ซึ่งต้องบอกว่าพอเห็น standee เนี่ยทั้งดีใจทั้งเสียใจนะ เพราะว่าหลังจากที่เราพี standee เซตนี้ไปอ่ะ ก็มีอีกร้านหนึ่งที่เขาเปิดพีเป็น standee ลายเดียวกันเหมือนกัน แถมร้านนั้นเนี่ยเขายังมีฉากหลังเป็นต้นซากุระด้วยนะ ซึ่งสวยมากๆเลย เสียดายมากๆเลยที่ดันพีกับร้านนี้ไปแล้ว ทุกคนก่อนที่จะติดตั้ง standee เนี่ยอย่าลืมลอกพลาสติกที่แปะอยู่บน standee ออกด้วยนะ ไม่นั้นน้องเนี่ยก็จะไม่ใสไม่เงานะ แต่ว่าเราอ่ะไม่ได้ลอกออกก็คือตั้งโชว์ทั้งอย่างนั้นเลย เนื่องจากว่าเราเนี่ยยังไม่มีตู้โชว์นะ เรากลัวว่าน้อง standee จะเป็นรอย standee ที่เราเก็บอยู่ตอนนี้ก็เลยยังไม่มีตัวไหนเนี่ยถูกลอกพลาสติกออกเลยนะ นี่อันนี้ก็คือติดตั้งกับฐานเรียบร้อยแล้ว แอบงงนิดนึงนะว่าทำไมเขาจะต้องทำฐานให้ยาวๆขึ้นมาแบบนั้นด้วย แต่แบบนี้เวลาตั้งตัวเล็กข้างหน้าก็คือมองเห็นหมดนะ เพราะว่า standee มันเป็นก้านสูงขึ้นมา ส่วนซองล่ะทำยังไง ทิ้งเหรอ ฮึ เก็บสิจ๊ะ มาที่กล่องต่อไปกันเลย อันนี้ก็คือเรื่องเกมฝันร้ายเล่มสามนั่นเอง ซึ่งน่าจะเป็นเล่มจบของภาคนี้แล้วนะคะ ซึ่งกำลังรอภาคสองเนี่ยปล่อยออกมานะคะ ไม่แน่ใจว่าสำนักพิมพ์เนี่ยจะ แอ ล ซี ภาพปกเดิมมาเลยหรือเปล่า เอาจริงๆคืออยากได้ภาพปกเดิมมากกว่านะ ภาพปก original มาที่กล่องต่อไป กล่องนี้แกะค่อนข้างง่ายนะคะ และแค่เห็นสีปกก็รู้เลยว่าเรื่องอะไร เอส ซี ไอ นั่นเอง มาถึงเล่มสิบเอ็ดแล้ว เล่มสิบสองเพิ่งจะพีไปเองนะ เหลือสองกล่องสุดท้าย หน้ากล่องเนี่ยแปะว่า box set ทั้งคู่เลยนะคะ ถามว่าจำได้ไหมว่าตัวเองพีบล็อกเรื่องอะไรมา จำไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเราอ่ะมีหนังสือมาส่งที่บ้านอ่ะทุกเดือนนะ เดือนละหลายๆกล่องเลย แล้วพอแกะออกมาสิ่งแรกที่เห็นก็คือ ที่คั่นหนังสือที่ลายเดียวกันเลยสี่ใบ ให้มาทำไมสี่ใบ เป็นบล็อกจากเรื่องมหาวิทยาลัยซอมบี้นั่นเอง บล็อกนี้ออกแนวเดียวกับเรื่องล่าทรยศเลยนะ คือตัวกล่องนี้ไม่มีไม่มีอะไรเลย มีแต่มือดำๆ อันนี้คือตอนแรกแอบตกใจนะ คิดว่ามุมบล็อกมันบุบ แต่จริงๆไม่ใช่นะ มันเป็นรอยพับของกล่อง ซึ่งก็ถือว่าสำนักพิมพ์ห่อมาดีนะ ยังไม่เคยเจอว่าสำนักพิมพ์นี้ห่อหนังสือมาส่งแล้วก็มุมบุบมุมยับนะคะ แต่ของคนอื่นไม่แน่ใจนะ อ่ะ และอันนี้ก็คือตอนที่เราเปิดดูของแถมข้างในกล่อง อันนี้แอบช็อกนิดนึงนะทุกคน คือตอนที่เราพีอ่ะ เราไม่แน่ใจว่าเราได้อ่านรายละเอียดหรือเปล่าว่าเขาแถมอะไรบ้างอ่ะ แต่พอแกะออกมาแล้วเจอว่าแถมแค่โปสการ์ดลายปกสี่เล่มแล้วก็แอบช็อกนิดนึง ไม่เคยเจอสำนักพิมพ์ไหนที่พีบล็อกแล้วของแถมน้อยขนาดนี้ นี่อาจจะเป็นเรื่องแรกเลยก็ได้ที่ที่เราพีนะ คนอื่นอาจจะเจอเหมือนกันแต่ว่าอันนี้คือเป็นเรื่องแรกที่เราเจอ แล้วก็ถึงกล่องสุดท้ายแล้ว บล็อกนี้ตอนแกะออกมาแอบงงนะว่าเอ๊ะเรื่องอะไร ก็คือเรื่องฝากกดรักต่างโลกนั่นเอง ซึ่งลายของบล็อกเนี่ยแอบรู้สึกว่าเหมือนนิยายของสำนักพิมพ์หนึ่งหนึ่งหกแปดเลยนะที่เป็นนิยายแฟนตาซี แต่เรื่องนี้มันก็แฟนตาซีจริงๆแหละ มีดีกว่าไม่มีนะ และที่ตลกมากๆเลยก็คือทุกคนที่หน้าปกเลยมีสติกเกอร์แปะไว้ด้วยว่าฉบับปรับปรุงของแถมสุดปัง อ่ะเดี๋ยวเรามาดูของแถมสุดปังของเขากันนะคะ นี่เลยของแถมสุดปัง รู้สึกว่าไอ้ตัวเนี้ยจะมีประเด็นด้วยนะ ว่าแบบภาพวาดก็สวยทำไมถึงเอามาทำของแถมอะไรแบบนี้ ซึ่งเราแอบเห็นด้วยนะว่าแบบมันดูไม่ค่อยคุ้มกับราคาเลย แต่สำนักพิมพ์เขาแก้ก็แก้ไขนะด้วยการแบบทำตัว จี บี ไดคัตลายเดียวกันออกมา แล้วก็มีโปสการ์ดลายเดียวกันออกมาด้วย ส่วนนี้เป็นโปสการ์ดลายของบล็อกนะคะ ของแถมสุดปัง ปังไหมล่ะทุกคนอ่าและนี่ก็เป็นโปสการ์ดลายปกนะคะ ทั้งสามเล่ม เล่มสุดท้ายนี่ทำสะดุ้งเลยนะ เพราะว่าคิดว่าผิดโพเย้ แล้วเราก็แกะครบแล้วนะคะ พัสดุทั้งสิบชิ้น ชอบกันไหมเอ่ย คลิปแกะกล่องแบบนี้ ถ่ายมาถึง สาม อี พี แล้ว ถ้าเกิดชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยว เอ่อ เดือนหน้าเนี่ยเราก็จะมาถ่ายคลิปแกะกล่องอย่างนี้ให้ดูกันอีก ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า